รย์มากดีกว่านอกจากนักกีฬา I'm gonna invite the next one for the demonstration as he is a guy, so can see the difference. ขอเชิญนะคะ ขอเชิญอาจารย์ภูวนาถนะคะศรีทนนะคะ หัวหน้าภาควิชานะคะ วิทยาศาสตร์และการกีฬานะคะ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ เอาน้องโมยังยืนอยู่ไหมยืนอยู่ไหมหรือแบบกินน้ำก่อน โอ้
นี่ให้ผมแนะนำตัวก่อนใช่ไหมครับ
หนูขอพักค่ะพี่ ค่ะ
ให้ผมแนะนำตัวก่อนหรือว่า
แนะนำตัวค่ะขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ
เริ่มได้เลย
อาจารย์ยังมาจากไหนอะไรยังไงทำอะไรมาบ้างคะ
โอเคครับผมอาจารย์รามครับ ภูวนาถศรีทนครับ อยู่เป็นหัวหน้าภาควิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาครับอยู่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
ชื่ออาจารย์รามแต่ว่าอยู่เกษตรนะคะอย่าจำสับสนนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับตรีโทเอกเกษตร <laughs> ไม่มีรามเลยครับไม่มีรามมาเกี่ยวข้องเลยนะครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับเป็น
ไม่มีรามเลยนะคะโอเค
Strength and Conditioning Coach ของนักกีฬาเทนนิส อาชีพครับผม
เทนนิส Max, he is a trainer for the tennis, professional tennis player. So yeah, can we just try some like more that like can help the tennis player playing better?
But I'm football player.
อ้าว
Yeah, but I train
เดี๋ยวอาจารย์งั้น
player.
ขอคุยหน่อยได้ไหม เรา train เทนนิสแต่ว่าเราเล่นฟุตบอล มันมาไงมัน cross line กันได้อะไรขนาดนั้นด้วยเหรอคะ
ผมว่าฟุตบอลเป็นกีฬาที่ ผู้ชายหลายๆคนชอบแล้วรวมถึงปัจจุบันผู้หญิงก็ชอบด้วยนะครับจริงๆผมเล่น
ค่ะ อาจารย์ขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวตกไฟเราจะได้มีไฟในตัวนะคะ
เดี๋ยวค้ำใช่ไหมครับ เดี๋ยวคือเราเล่นฟุตบอลเพื่อจริงๆเราเล่นกีฬามันมีวัตถุประสงค์หลายอย่างครับมันอาจจะเล่นเพื่อเป็นอาชีพนะครับเพื่อใช้หาเงินนะครับหรือเราอาจจะเล่นเพื่อความสนุกเพื่อความ
ค่ะ
คลายความเครียดความกังวลนะครับ
ค่ะ
มันไม่ได้มีแค่แบบว่า <laughs> ตอนนี้ผมหยุดไปผิดจังหวะใช่ไหมนะครับ มันไม่ได้มีแค่ว่าเอ้ยเราต้องเล่นเป็นอาชีพเท่านั้นเราเล่นบางคนเล่นเพราะความรักไม่ได้เก่งคือจริงๆทุกคนไม่จำเป็นต้องเก่งนะครับคนที่เล่นกีฬา
ใช่ค่ะอย่าออมก็ดูกีฬาเพราะว่ารักนักกีฬาค่ะ
นะครับ รักนักกีฬาใช่ไหมครับไม่ใช่รัก่การกีฬาใช่ไหมครับ
ใช หน้าตาเขาดีค่ะ เอาไปอาจารย์
ที่
dead air เลย
ผมเล่นกีฬาก็หวังจะมีคนมารักนี่แหละครับ
ค่ะ โอเคโอ้ยหนูเชื่อว่าอาจารย์มีคนมารักเยอะแล้วค่ะอย่าทำมาเป็นค่ะอ่ะ ได้รู้จักอาจารย์เล็กๆน้อยๆแล้วเดี๋ยวไปคุยกันได้นะคะยังไงเดี๋ยวขออาจารย์ลองลองให้ tennis player mode, like which mode that like suit with them more, like the most? อ่ะอันนี้เราเคยถามเขามาแล้วนิดนึงว่า อ้าวไม่เปิดยัง เบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไร
คุณแม็กบอกว่าเทนนิสแล้วก็ฟุตบอลแล้วก็กอล์ฟอะค่ะจะคล้ายๆกันการใช้กล้ามเนื้อการออกแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่นี่เคยถามแล้วนะคะ ซึ่งเครื่องเนี้ยจริง ๆ แล้วอะค่ะ ตอนเนี้ย ที่เกาหลีเองเนี่ยเขาได้รับความนิยมจากนักกีฬากอล์ฟเยอะนะคะ
อันนี้เป็นโหมด
เพราะว่าเป็นโหมดที่ได้เห็นการพัฒนาจริง ๆ อย่างเมื่อกี้ที่เขาบอกเลยเบสบอลกอล์ฟแล้วก็อย่างเทนนิส player เนี่ยก็คือจะ ค่อนข้างจะเหมาะมากเลยด้วยนะคะ
อันนี้เป็นโหมด isokinetic ค่ะ
โหมดแรก โหมด iso เนี่ยมันคือการยืดหดของกล้ามเนื้อแบบสม่ำเสมอนะคะ
อันนี้จะเริ่มหนักขึ้นแล้วค่ะ เวลาเราตีกอล์ฟตีเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องใช้กล้ามเนื้อด้านข้างของร่างกายใช่ไหมคะก็คือจะฝึกกล้ามเนื้อด้านข้างเนี่ยค่ะเวลาเราดึงอะไร แต่เวลาเราดึงโหมดเนี้ยค่ะเขาบอกว่าต้องดึงให้มันเป็นเหมือนเวลาเราแบบกล้อง slow motion นะคะไม่ว่าจะแรงดึงน้อยหรือมากอะเราต้องค่อยๆดึงแบบค่อยๆดึงอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยค่ะ
ใช้แต่ตัวค่ะ ใช้กล้ามเนื้อตรงเอวอะค่ะ
ซึ่งอย่างเงี้ยค่ะเจ้าตัวกราฟเนี่ยในแต่ละครั้งที่เรา
ลองอีกทีได้ไหมคะ ค่อยๆนะคะแบบ slow motion
ดึงเนี่ยค่ะ
อย่างนั้นนะคะ
มันจะเห็นทันทีว่าวงเราเนี่ยมากี่เซนติเมตร กล้ามเนื้อด้านข้างเราเนี่ยมีแรงเท่าไหร่อะไรยังไงนะ
ขึ้นกี่ครั้ง
อาจารย์เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ดูไม่พูดเลยนะคะ อ๋อพูดไม่ออก
อันนี้ค่ะถ้าเราลองดึงแล้วแล้วมันหนักมันเบาไปเราก็เปลี่ยนได้เลยค่ะลองกดโหมดเนี้ยค่ะ อันนี้ต่อไปเดี๋ยวลองโหมดสปริงนะคะ แล้วก็โหมดเนี้ยค่ะคนตีกอล์ฟกับคนตีเทนนิสก็ใช้ เทนนิสก็คือต้องตีขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้เหมือนกัน
ใช่เทคนิคที่เวลาเขาตีกันก็จะแบบ
ใช่อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้นะคะก็สาธิตให้ดู
นี้ลองดึง
เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงตรงกล้ามเนื้อด้านข้างจะต้องใช้เยอะ
หนักขึ้นไหมคะ อันนี้หนักขึ้น อันนี้ค่ะดึงแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆเลยค่ะ
แล้วขยับให้ไกลขึ้นมาอีกค่ะอาจารย์
ขยับได้ 5 เมตรอะค่ะขยับไปเรื่อยๆเลย
เพราะว่าในความยาวของเชือกอะค่ะแรงมันก็จะ